เดี๋ยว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  เขาถามว่าทำไมเสียงเป็นแบบนั้น
อืม
ถามผมก่อนว่าทำไมตัวผมเนี่ยตอนเนี้ยเป็นแบบนี้
อืมอืม
โอ้โห ผมไปอีเวนต์มาครับทุกคน แล้ว ผมพาแฟนคลับผมบ้านที่รักผมมากๆไปกินข้าว ไม่ใช่แค่ผมแม่มานี่ แม่แม่มานี่ไม่ใช่แค่ผม พี่กล้วยบอกว่าพี่ยังไม่ได้ป่าเลยโอ้โหพี่กล้วยยังเหลือที่ให้พี่ป่าอีกเหรอครับ อืมเอา ไม่ใช่แค่ผม มันเป็นการสวัสดีปีใหม่
จ๊ะเอ๋
เอา
พอกันเลย
อ่ะรายงานตัวนะฮะใครที่เป็นคนทำนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน พี่หวา
เออตกใจหมดเลย เพลงอะไรเนี่ย
ได้อยู่กับเธอแค่ตอนที่
เธอคิดถึงกันเจอกันได้นะถ้าเธอต้องการ
แต่ไม่ใช่
ทุกเวลาที่อยากเจอ
ต้องบอกกันไปช้าๆว่า
เราเป็นเพื่อนกัน
ยังต้องเว้นระยะห่าง ไม่ว่าฉันรักเธอไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ถึง เธอคิดถึงก็ได้แค่นั้น ครับนี่ครับ จ้านะ แต่
เพิ่งเดินเข้ามาไลฟ์สดเมื่อกี้
มีคำว่าคนรัก
แม่บอกว่าอะไรนะ
คำว่ารัก เคยเสมอไปฉันไม่เคยจะคำ
เพิ่งเดินเข้าไลฟ์เมื่อกี้เดินออกไปเรียบร้อยเลย
กลับมากินเบียร์ไม่อร่อย
สามารถเรียกว่าคนรัก จะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกัน หรือไม่มีวันเลย จริง โอ้ถ้าถามว่าใครเป็นคนทำน้อง
บอกหน่อยได้ไหม
เยอะเลยครับ
ว่าสำหรับเธอฉันเป็นใคร คงจะไม่ยากเกินไป มีแค่เพียงเรื่องเดียวที่อยาก
ขับถึงร้านหมูกระทะเลย
ขอ อยากเก็บฉันไว้ถ้าคิ
กลับบ้านดีๆกันนะมีความสุขมากๆเลยครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาครับ
ดว่าฉันไม่ดีพอ อยากให้ฉันต้องทนรอ ยังมีวันนั้นเลย
ไม่มีสิทธิ์ห่วงไม่มีสิทธิ์หึงหากคิดถึงก็ได้แค่นั้น ไม่มีคำนิยามว่าฉันและเธอสถานะคืออะไรพี่เอคนหนึ่ง เขียนคำว่าคนรัก แต่เรียกที่รักก็ไม่ได้ แค่ความทรงจำที่คล้ายคำว่ารักเรามันเรื่องนักสู้
ฉัน
บางบางฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้โอ้เสียงอะไร แต่ไม่สามารถโอ้กูขึ้นเสียงสูงไม่ได้แล้วเสียงมันไม่ได้แล้ว วันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกัน โอ้ก็พยายาม เพื่อที่จะ entertain ทุกคน
แต่แม่บอกว่ากินเบียร์ไม่อร่อย <laughs>
คืออันนี้สารภาพเลยนะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะปะแป้งทุกคนก่อนถ่ายรูปก่อนแล้วจะให้คนแบบค่อยๆทยอยเข้ามา เพียงแค่เปิดโลกก็เปลี่ยน ผมทาทาแป้ง Happy Birthday พี่ดาไปปุ๊บ ไม่รู้มือใครเป็นมือใครบวบบับบบบับบบบับ เรียบร้อย สภาพก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละครับ แต่เปิดทุกอย่าง <laughs> พร้อมทอดโอ้พร้อมทอดมาก ขอแป้งเย็นด้วยนะใช่ อืม
หากคืนนี้
อืม ลมลม ลมลมให้ลม อ่า
หากคืนนี้ มีเราอยู่ล้านดวง
อันนี้มึงไปทางประชด
ฉันขอ หากคืนนี้
หากคืนนี้มันต้องมีเนื้อผสมด้วย
เนื้อผสมเหรอปกติดูดเพียวตลอดเลย
เฮ้ยคนละเนื้อกันนะ คืนนี้ มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่ง ช่วยฟังฉันที เพราะว่าคืนนี้ ฉันมีเรื่องร้อนใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึก ที่ใจมันอ่อนไหว
อุ้ย
จะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้
เพื่อเลย เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป ขอลงไลฟ์ไปอาบน้ำก่อนได้ไหม ผมไม่คุ้นหน้าตัวเองอะ
เหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจ แน่ใจพรุ่งนี้ เรื่องของเราจะโศก หรือแสนเศร้าฉันวอนขอให้ช่วยบอก
เอ่อทุกคนรายงานตัวหน่อยครับว่า <coughs> ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถรับทุกคนกลับบ้านได้เขาเปิดรับไหม คนที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะฮะ <coughs> กลับบ้านกันยังไง กลับบ้านกันยังไงครับเขารับไหมอยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำ สวัสดีครับ